สวัสดีครับ ขอบคุณที่แชร์ความรู้สึก และความทรงจำที่มีความหมายในวันนี้กับเราการมีโอกาสได้พบกับคำแนะนำและมิตรภาพที่ดีๆ ในสถานที่ทำงานเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามาก และเป็นสิ่งที่ควรเก็บรักษาในใจเสมอครับ เมื่อเราได้เรียนรู้และก้าวหน้าในชีวิตมันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจอย่างยิ่ง และควรที่จะเก็บเอาความรู้สึก และประสบการณ์ที่ดีๆ ไว้ในใจเสมอมันเป็นแรงบันดาลใจในการต่อสู้ต่อไปครับ ส่วนเรื่องของเพื่อนร่วมงานขอให้พวกเขาประสบความสำเร็จในงาน และมีความสุขในชีวิตที่กำลังจะมาครับ อย่าลืมทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข และเติมพลังให้กับความภูมิใจที่คุณมีอยู่ครับ
ตั้งแต่พรุ่งนี้ เส้นทางที่เคยร่วมเดิน สุขทุกข์เคยร่วมเผชิญ ดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า ตำแหน่งหน้าที่ ทุกอย่างที่ผ่านมา ยุติลงตามเวลา ช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน คนเก่าจากไป ในวัยวันต้องเกษียณ เพื่อให้คนใหม่แวะเวียน ปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น งานเลี้ยงอำลา มีค่ากว่างานสังสรรค์ แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงานแด่ท่านเพราะคุณความดี รอยยิ้มน้ำตา ในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพัน ในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำ ที่เราทุกคนต่างมี ทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า แต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลง ชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี